ดาวพุธยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษ สิบเอ็ด เมษายนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ ราศีไหนรับทรัพย์พูดจาเป็นเงินเป็นทอง รับดาวพุธ สำหรับดาวพุธนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคำพูดการเจรจาได้เงินได้ทอง จะขัดแย้ง หรือจะมีเรื่องให้หงุดหงิดใจ หรือพูดแล้วมีคนรัก อันนี้ พุธนี่สำคัญที่สุดนะครับดาวพุธอยู่ที่ปากนี่แปลว่าพูดอะไรแล้วเป็นเงินเป็นทอง สำหรับชาวราศีที่ได้รับผลดีจากดาวพุธยกย้ายในครั้งนี้ก็คือชาวราศีเมษและชาวราศีตุล สองราศีนี้เฮงยืนหนึ่งรับดาวพุธครับ ราศีเมษเด่นในเรื่องของการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารต่างๆเด่นมาก ส่วนชาวราศีตุลเด่นในเรื่องของคำพูดการเจรจาที่อ่อนหวาน โดยเฉพาะกับคนรักแล้วก็ครอบครัวมีผลดีครับ อีกสองราศีเลยนั่นก็คือชาวราศีพิจิกและชาวราศีพฤษภ สองราศีนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวพุธด้วยเช่นเดียวกัน แต่จะเด่นในเรื่องของการเจรจาธุรกิจเครือข่าย และงานที่เกี่ยวข้องกับคอมมูนิเคชันการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ทุกราศีสามารถที่จะนำอิทธิพลของดาวพุธมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ เพราะดาวพุธนั้นมีความหมายถึงการเจรจาคำพูด มีโอกาสสวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบ และสวดพระคาถาบารมี สามสิบ ทัศนะครับ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่พระรัตนตรัย และดาวนพเคราะห์ก็คือพระพุทธนั่นเองครับ การทำบุญบริจาคทานให้กับผู้ที่ปากแหว่งเพดานโหว่ เช่นเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาแล้วมีปัญหาเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่นะครับ หรือทำบุญกับคนที่หูหนวกนะครับ ผู้พิการทางด้านของการสื่อสาร ก็จะส่งผลเป็นทานบารมีให้กับตัวเราได้เป็นอย่างดีนะครับ